อะไรครับ เอาอะไรครับพี่
ไอ้ว่าสิมาล้างชุดท่อร่วม ไอ้
ล่าง
แต่บ่ได้อุดอันนี้ ทำความสะอาด ครับ ผมซึม มันมีชุดซีลเปลี่ยนบ่
เทอร์โบบ่ครับ
ครับ มันซึมมาจากไส ก็
นายจีออกน้ำทอนี่ได้
อ๋อ
แม่นครับ
อ๋อมันซึมมาจากท่อบ่
แม่นครับ
แต่ว่าบ่มันก็บ่ได้ซึมแม่นบ่
เวลาไอเคลียร์หยังมันมีควันขาวบ่ครับ
บ่นะครับปกติ
ปกติเลยแม่นบ่
แม่น
น่าสิเป็นซึมเทียนี่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันสิเป็นระบายไอ แม่นมันสิปั่นเข้ามา แล้วก็
อ๋อมันดูดเข้า
มันดีดูดเข้าตัวนี้จังไปจังไดที่คือแล้วจังซี่นะครับ
ท่อบ่
แม่นครับ เพราะว่าใส่งานไปโดนๆถ้ารถโดนๆบ่เคยแกะออกมาทากงทากกาวมันก็ อาจสิซึมลงข้างใต้จังซี่นะครับแม่น
เขานึกว่าเทอร์โบมีปัญหาซั่นนะเอามาให้เลย
ก็อยากซึมแน่อยู่ถ้าเป็นพวกตระกูลของ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดีแม็ก
แม่นๆนี่แม็ก
อยากซึมอยู่แม่นครับ
ครับนี่แหละครับ แก้ตัวนี้ล่ะ ครับ
ครับผม แล้วก็
ล้างชุดท่อร่วม
ล่างนี่ซื้อแม่นบ่
แม่นครับ
บ่วุดบ่หยังเนาะ
มันซึมบ่อันปะเก็นฝา แม่น
นับกันได้ครับ
ซึมไหม
ซึมอยู่แล้วครับนี่
ข้างหน้านี่เนาะ
แม่นครับซึมเนาะช่วง
ซีดมันเนาะ ปะเก็นอยู่
สิเป็นซีลครับแต่ ซีลฝาขอบวาล์ว
กับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้แกะออกท่าเก่ากันเลยที่ประเด็นเดียวกันก็เหมือนกันนี่แม่นคล้ายๆกัน
อ๋อคล้ายๆ
แต่ว่าล่างเข้ารวมนี่อยู่
ครับ
2,500ครับผมราคาถ้าแก้ซีลนี่ผมสิแก้ให้มันสิมีอยู่3ตัวสิมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวด้านข้างแล้วก็สิมี ตัวซีลฝา
ครับสีฟ้า
แม่นตัวนี้สิอยู่1,500ครับไป
ประมาณ4,500เนาะ ประมาณนั้น
2,500 3,000 4,000แม่นครับน่าสิบ่เกิน4,500ครับผมเพราะว่าอ้ายก็ บ่ได้อุดบ่ได้
ครับล้างซื่อ
แม่นบ่ได้อุดบ่ได้ยกเลิกมันก็คือล้างท่อรั่วไม่ดีซื่อ
ครับ
ครับผม
ครับ
คร่าวๆก็อยู่ประมาณนั้นครับ
ถ้า remap เท่าใดครับ รุ่นนี้
รอป่ะครับรอป่ะ <laughs> รอป่ะ สวัสดีครับพบกับผมนะครับสร้างปลายวันนี้มี D-Max นะครับสิว่า D-Max กับโมเมนนะครับเชฟนะครับ เชฟตาหวานนะครับเครื่อง D-Max นะครับ2005นะครับมาล่างท่อรวมไม่ดีนะครับแล้วก็มีแกะซีลฝาครอบวาล์วนะครับแกะรั่วซึม ประมาณนี้นะครับรถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 184,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวสีทำการลื้อ ID ออกมาล่างให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวสีรอชมว่ามันสีตันซ้ำไหนนะครับสำหรับ D-Max นะครับครับผม นะครับมาชมกันนะครับสำหรับ ID นะครับเลขไมล์ 184,000 กว่ากิโลนะครับ ว่าสิเป็นเช่นไหน เดี๋ยวสิ ยกออกมาให้ดูนะครับ อึ๊บ ออกยากนิดนึง อึ๊บมาประมาณนี้นะครับ แดน ตันเบิดนะครับนี่ เมียนเบิดเลยนะครับนี่ออกมาเป็นก้อนจังซี่เลย โอ้โซ แบบ ประมาณนี้นะครับสำหรับ D-Max นะครับ เลขไมล์ 184,000 กิโลนะครับเดี๋ยวสิขวดขี้เขม่าออกมาให้เบิ่งครับว่ามันหลายส่ำใด โอเคครับนะครับเดี๋ยวสิขวดขี้เขม่าออกให้เบิ่งเป็นขาวๆก่อนนะครับนี่ เมียนเบิดนะครับมีแต่คราบขี้เขม่านะครับนี่ก็ตามน้ำ ปากลิ้นไอดีนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ก็เต็มเลย ออกมาเป็นก้อนแบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวสิขวดออกให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวให้ชมว่ามันหลายส่ำไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคราบขี้เขม่าขาวๆนะครับที่ขวดออกให้ได้ลูกค้านะครับก็ประมาณนี้นะครับมันเหนียวนะครับกะได้ออกมาได้ประมาณนี้เดี๋ยวสีนำเอาไปเข้าเครื่องนะครับยิ่งไส้ให้นะครับ ซึ่ง D-Max เก่านะครับมันเป็นเอาง่ายๆคือ คราบขี้เขม่าที่บ่ทันเคยผ่านการอุดยามามันสีเหนียวนะครับ มันก็คือน้ำมันผสมกับน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับกะ คราบขี้เขม่าผสมกับน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ออกเหนียวๆนะครับที่เป็นประมาณนี้แล้วก็ที่มีเปลี่ยนชุดซีล เปลี่ยนชุดซีลนะครับฝาครอบวาล์วนะครับซึ่งตัวเก่ามันก็ตามสภาพนะครับตามอายุการใช้งานรถนะครับมันก็สิแข็งนะครับเพียงแต่น้ำมันมันซึมมันหยังได้นะครับ ช่องพอดไอดี ก็สิประมาณนี้ดำๆนะครับเดี๋ยวสิล้างทำความสะอาดออกให้คือกัน ดำๆประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสิล้างทำความสะอาดออกให้นะครับเดี๋ยวโอเคครับผมเดี๋ยวนำเอาไปเข้าเครื่องยิงทรายครับผมโอเคครับสำหรับตอนนี้ก็ทำการล้างนะครับด้วยระบบยิงทรายน้ำนะครับซึ่งเฮาทางเฮาที่มีตู้นะครับยิงทรายโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวให้ดำเนินการโดยช่างโป่งนะครับเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับว่าสิออกมาสะอาดได้ซ้ำใดนะครับโอเคครับผม นะครับก็ ล้างไอดีให้เซเว่นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็น เบิร์ดชุดนะครับจะมีตัวซีลฝาครอบวาล์วนะครับซีลเบ้าหัวฉีดนะครับแล้วก็ซีลแป๊บหัวฉีด ฝาก็ทำความสะอาดให้ใหม่ๆอย่างสีเลยโอเคนะครับ แล้วก็ไอดีก็ทำการล้างให้นะครับ จากสกปรกนะครับน้ำดำ นะครับก็ล้างออกให้ใหม่กริบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลิ้นก็ยิ่งได้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ สำหรับการทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น ก่อนที่ใส่ซีลนะครับก็จะทำความสะอาดให้ใหม่ๆเงาๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับช่องพอดไอดีก็ทำความสะอาดให้เซฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็สิทำการประกอบกลับขึ้นให้ลูกค้านะครับผมโอเคครับ นะครับก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฝาครอบวาล์วแล้วก็ไอดีนะครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับล้างเอาให้ขาวสะอาดนะครับ สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวสิออกไปลองเบิ่งรถนะครับ ว่าการขับขี่มันปกติดีบ่นะครับแล้วก็ เบิ่งนะครับว่ามีไฟชงไฟโชว์บ่นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวออกไปลองรถครับผม นะครับก็หลังจากที่ล้างท่อรวมไม่ดีเซฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ออกมาลองรถลูกค้านะครับ ว่ามีความผิดปกติหยังบ่นะครับว่ารถแล่นออกดีบ่นะครับ แล้วก็หนึ่งเลยนะครับก็สิออกมาลองรถนะครับให้ลูกค้าจังซี่ทุกคันนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เวลาส่งรถไปลูกค้าจังสิบ่ได้มีปัญหา กลับมาที่หลังนะครับเพื่อเข้าลองรถให้มันชัวร์นะครับ โอเคนะครับรถก็ แล่นเป็นปกติ แล่นเป็นปกติดีนะครับพวกไฟพวกหยังก็บ่มีโชว์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับไปร้านอีกรอบนึง ไปเช็คงานเจ้าของอีกรอบนึงนะครับ ก่อนจะส่งรถลูกค้าโอเคครับผม อ่ะนะครับก็กลับมานะครับ หลังจากที่ไปลองนะครับก็กลับมาเช็คงานนะครับก็โอเคนะครับ ก็ที่ขอส่งงานลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวที่โทรแจ้งลูกค้าอีกทีนะครับเพราะว่าลูกค้าเอารถมาฝากไว้นะครับ ว่าเสร็จแล้วให้โทรแจ้งนะครับ ตัวนี้ก็ขอส่งงานลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่มาล้างไอดีนะครับหรือว่าเปลี่ยนซีลฝาครอบวาล์วนะครับทางห้องก็รับแก้นะครับ มันสิมีมากนะครับสำหรับซีลฝาครอบวาล์วสิมีอยู่พวกตระกูล D-Max เก่านะครับ D-Max U1 U2 นะครับแล้วก็ตระกูล Vigo นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับอยู่แถวตลาดเจริญศรีวารินทร์นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ 095 232 2655 นะครับขอบคุณครับผม